ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ สวัสดีค่ะ เรื่องนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าพ่อมาเฟียนะคะ ที่มาเที่ยวที่เมืองไทยเพื่อพักผ่อนค่ะ แล้วก็มาเจอกับนางเอกนะคะ ที่จับพลัดจับผลูนะคะ อยู่ดีๆก็กลายมาเป็นว่าที่คู่นอนของพระเอกนะคะ ซึ่งเกิดจากความผิดพลาดของบริษัท แต่พระเอกนะคะก็ไม่เคยเจอผู้หญิงที่จะต่อต้านเขาแบบนี้นะคะ เขาก็เลยต้องใช้ทั้งเล่ห์ทั้งกลทั้งหมดที่มีนะคะ เพื่อที่จะได้เธอมาครอบครองค่ะ เรื่องนี้เรียกได้ว่าได้อารมณ์ครบรสเลยค่ะ ส่วนเรื่องราวนั้นจะเข้มข้นสนุกแค่ไหนนะคะ เราไปติดตามกันเลยค่ะ หมายเลข 30 เชิญ น้ำเสียงห้วนสั้นและดุดันตามแบบฉบับของเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคล ที่วันนี้ทำตัวเฮี้ยบกว่าปกติดังขึ้น เจ้าหล่อนขยับแว่นสายตาหนาเตอะ พร้อมกับปลายตามองไปที่หญิงสาว ในชุดสุภาพแต่หยาบคาย ตรงหน้าอกหน้าใจที่ดูเหมือนว่าจะมากมายเกินคนปกติอยู่เสียหน่อย ส่งผลให้คนที่ถูกมองอย่างปานั้น ถึงกับลอบกลืนน้ำลายลงคอ ก่อนกระชับเสื้อเชิ้ตสีขาว ที่กระดุมตรงหน้าอกเกือบจะปลิ ทั้งๆที่หล่อนติดเข็มกลัดไว้ด้านใน เพื่อกันพลาดแล้วแท้ๆ รู้แบบนี้เธอหยิบเสื้อคลุมติดมือมาด้วยก็ดีหรอก ค่ะค่ะ ปานันรีบขานรับอย่างเก้ๆกังๆ ก่อนจะลุกขึ้นยืนและเดินตามเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลเข้าไป ในห้องสัมภาษณ์งานที่เธอมานั่งรอคิวตั้งแต่เช้าตรู่ จนนี่ก็ปาเข้าไปเกือบบ่ายโมงแล้ว หญิงสาวสำรวจความเรียบร้อยของตัวเองอีกครั้ง เสื้อเชิ้ตสีขาวที่มีระบายลูกไม้ตรงปก กับกระโปรงทรงสอบสีชมพูอ่อน ทำให้เธอดูอ่อนหวานขึ้นเล็กน้อย ส่วนทรงผมที่เกล้ามวยสวยงามด้วยฝีมือร้านทำผมราคาประหยัด ซึ่งอยู่ในซอยใกล้บ้าน ที่ดันออปชั่นเสริมด้วยการแต่งหน้าอ่อนๆ จนปาหนันดูแปลกตากว่าที่เคย หล่อนทัดผมอย่างตื่นเต้น สูดลมหายใจเข้าเต็มปอด เพื่อเรียกขวัญและกำลังใจอย่างเต็มเปี่ยม แต่พอประตูห้องถูกปิดจากด้านนอก การเผชิญหน้ากับคณะกรรมการคัดเลือกพนักงาน 3 ท่านก็ทำให้ปาหนันรู้สึกว่าที่นี่คือห้องแช่แข็ง อย่างที่ใครๆหลายคนเคยพูดเอาไว้จริงๆ ST Production บริษัทออแกไนซ์ที่ดำเนินธุรกิจออกแบบกิจกรรมอีเวนต์ รวมไปถึงงานด้านสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ทุกรูปแบบ พวกเขาได้รับงานใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์โชว์ คอนเสิร์ตหรืองานประกาศผลรางวัลมากมาย และภายในระยะเวลาเพียง 3 ปีของการก่อตั้ง ก็ทำให้บริษัทประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง ปาหนันวาดฝันเอาไว้ตั้งแต่ก่อนเรียนจบ หล่อนเรียนคณะนิเทศศาสตร์จากมหาวิทยาลัยของรัฐบาลชื่อดัง และมุ่งมั่นที่จะทำงานกับบริษัทนี้ให้ได้ ถึงแม้ว่าหล่อนจะพลาดโอกาสในการฝึกงานกับที่นี่ แต่ปาหนันสัญญากับตัวเองว่าจะไม่มีวันยอมให้ตัวเองต้องพลาดอีก เธอต้องเป็นพนักงานบริษัทนี้ให้ได้ แนะนำตัวเองสิ ยังไม่ทันที่ปาหนันจะนั่งลงดิบดี คำถามแรกก็พุ่งตรงมาจากสาวประเภทสอง ที่คาดว่าน่าจะเป็นผู้คุมบังเหียนใหญ่ ในการคัดเลือกพนักงานครั้งนี้ก็เอ่ยถามขึ้น แถมน้ำเสียงนั้นยังฟังดูดุดันและไม่เป็นมิตร จนคนที่เตรียมตัวมาทั้งคืนอย่างปาหนันต้องใจเสีย แต่เพราะสัญญากับตัวเองไว้แล้ว ถ้าหล่อนไม่ได้งานที่นี่ต่อให้ต้องร้องไห้กอดขาประธานบริษัท เธอก็ยอม ปาหนันค่ะ อายุ 22 ปี ดิฉันเรียนจบมาจากมหาวิทยาลัย นี่ยังไม่เลิกสัมภาษณ์งานกันอีกเหรอ แล้วงานด่วนที่ให้ทำนะเสร็จหรือยัง คุณเตเร่งแล้วนะ แต่ในขณะที่ปาหนันกำลังจะร่ายบทพูด ที่บันทึกใส่หัวสมองมาหลายวันก็เป็นอันต้องจบลง เพียงเพราะมีผู้ชายร่างสูงใหญ่ที่ไม่แคล้วว่าคงเป็นเกย์หนุ่ม ดันเปิดประตูพรวดพลาดเข้ามา พร้อมกับคำพูดแทรกหล่อนจนกลายเป็นอากาศธาตุไปแล้ว เลิกเลยเลิกเลย แล้วไปทำงานนั้นซะ นี่มันจะบ่ายโมงแล้ว เอ้า นี่โปรไฟล์ทั้งหมด ผู้ชายจอมบงการคนนั้นเดินอาดๆเข้ามา ก่อนวางเอกสารปึกใหญ่ลงบนโต๊ะตรงหน้า ปาหนันมองผ่านๆ ก็เห็นว่าเหมือนเป็นใบสมัครอะไรสักอย่าง ที่รูปถ่ายของแต่ละคนช่างดูดี ราวกับจะไปประกวดนางสาวไทย แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เธอสนใจนักหรอก สิ่งเดียวที่ต้องการรู้ก็คือ ถูกขัดกลางลำแบบนี้ แล้วการสัมภาษณ์งานของเธอล่ะ จะเป็นยังไง ปาหนันหันไปมองคนนั้นที คนนี้ที พลางทำตาปลิบๆ แต่ก็ไม่มีใครสักคนในตอนนี้ที่สนใจเธอ คณะกรรมการทั้ง3ท่าน รวมผู้มาใหม่อีกหนึ่งก็เป็น4 ตอนนี้กำลังวุ่นวายอยู่กับเอกสารที่ได้มาใหม่ จนหลงลืมเธอกันไปหมด หมดนี่เลยใช่ไหม ไม่มีเพิ่มแล้วนะ ใช่ เรียงชื่อตามตัวอักษร และถ้าชื่อเดียวกันก็เรียงจากสัดส่วน เสร็จแล้วใส่ซองสีน้ำตาลเข้ม แล้วเดี๋ยวทางนั้นจะส่งคนมารับไปเองตอน บ่ายโมงครึ่ง โอ๊ย แล้วนี่มันจะบ่ายโมงแล้ว จะไปทันอะไร ฉันถึงได้บอกให้เธอทำงานนี้ก่อนยังไงล่ะ ผู้มาใหม่คนเดิมทำเสียงดุ และเพราะเขาทำท่าเบื่อหน่าย พร้อมกับกวาดสายตาไปรอบห้อง จึงเห็นว่าปาหนันยังคงนั่งอยู่ในห้องนี้ อ้าว แล้วทำไมยังอยู่อีกเนี่ย ออกไปได้แล้วไป แล้วการสัมภาษณ์งานล่ะคะ เดี๋ยวจะติดต่อไปเอง พูดตัดบทอย่างว่าง่าย แล้วก็โบกมือไล่ขนาดว่าปาหนันทำท่าร้องขออย่างน่าสงสาร ก็ยังไม่มีใครสนใจหล่อนอยู่ดี ปาหนันจึงลุกขึ้นยืนอย่างหมดอาลัยตายอยาก เพราะไอ้คำว่าเดี๋ยวจะติดต่อไปเอง นี่มันฟังยังไงก็ไม่ระรื่นหูสักนิด ก็ใครเล่าจะติดต่อมา ทั้งๆที่เธอยังไม่ทันได้ให้สัมภาษณ์อะไร นอกจากบอกชื่อกับอายุของตัวเองเท่านั้น ดูสิ ขนาดใบสมัครที่ส่งให้ ก็ยังถูกปัดลงจากโต๊ะเฉยเลย ไม่ยอมนะ เพราะถึงหล่อนจะยังไม่ถูกสัมภาษณ์ แต่ในนั้นกรอกทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว แถมโปรไฟล์หล่อนก็เลิศ จบมาจากมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆ ด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง และหญิงสาวก็มั่นใจว่าตัวเองไม่ได้มีดีแค่ผลการเรียนด้วย เพราะกิจกรรมของเธอก็โดดเด่นไม่แพ้กัน ปาหนันเป็นเชียร์ลีดเดอร์ เป็นพิธีกรภาคสนามในงานประเพณี เป็นผู้จัดรายการวิทยุประจำคณะ และยังได้เป็นกลุ่มตัวแทนนักศึกษา ในการจัดอีเวนต์ต้อนรับมหกรรมฟุตบอลโลก ที่สนามกีฬาแห่งชาติมาแล้วเชียวนะ เพราะแบบนั้นปาหนันจึงเดินไปหยิบเอกสารของตัวเองขึ้นมาใหม่ ก่อนจะรีบวางลงบนโต๊ะ ที่ทุกคนกำลังวุ่นวายอยู่กับการจัดเรียงเอกสารอะไรก็ไม่รู้ให้จ้าละวัน นี่ขนาดว่าหล่อนแทรกตัวเข้ามาแบบนี้ ยังไม่มีใครรู้เรื่อง คิดแล้วก็น่าน้อยใจ วันนี้คงไม่ใช่วันของเธอจริงๆ แต่ใครจะไปรู้ว่าการที่ปาหนันหยิบเอกสารของตัวเองขึ้นมาวางบนโต๊ะอีกรอบนั้น จะทำให้โชคชะตาของเธอต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล เพราะแม่เจ้าประคุณรุนช่องเอ้ย ก็ไอใบสมัครที่เธอบรรจงเขียนอย่างตั้งใจ ดันถูกนำไปรวมอยู่กับกองโปรไฟล์ ที่กำลังถูกจัดเรียงอยู่ในตอนนี้แล้วนะสิ โชคดีที่คำว่าเดี๋ยวจะติดต่อไปเอง ของผู้จัดการใหญ่แห่ง ST Production ไม่ได้ทำให้เธอรอนานอย่างที่คิด เพราะหลังจากผ่านไป3 สัปดาห์ ก็มีเอกสารจากสำนักงานใหญ่ส่งมาที่บ้าน และข้อความในนั้นก็ระบุเพียงสั้นๆ ถึงสถานที่นัดอย่างเป็นทางการ ซึ่งก็คือโรงแรมสุดหรูย่านสุขุมวิท แถมยังแนบกุญแจห้องกับการ์ดสีหวาน ขอแสดงความยินดีอะไรสักอย่าง ที่ปาหนันไม่เข้าใจนัก แต่ความยินดีก็กลบทุกความสงสัย ปาหนันที่ได้รับข้อความดังกล่าว กระโดดโลดเต้นไปรอบบ้านไม้ชั้นเดียว ที่ถูกทาทับด้วยสีฟ้าอ่อนทั้งหลัง ปาหนันได้งานทำแล้วนะแม่ หญิงสาวร้องบอกอย่างดีใจ ทั้งหน้าตาและท่าทางของเธอดูสดชื่น ในแบบที่ถ้าใครได้เห็นปาหนันในตอนนี้ คงต้องคิดว่าเธอถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นแน่ แต่คำบอกเล่า ความรู้สึกที่น่ายินดีนั้น ไม่ได้รับการตอบกลับใดๆทั้งสิ้น เพราะผู้เป็นแม่ที่ปาหนันยืนคุยด้วย ความจริงแล้วเป็นเพียงรูปถ่ายบานใหญ่เท่านั้น ที่ ST Production เลยนะ ปาหนันเก่งใช่ไหมล่ะ รู้ทั้งรู้ว่าท่านจะไม่มีวันตอบกลับ แต่หญิงสาวก็ยังคุยจ้อแซงทำหน้าระรื่น ถึงแม้ว่าประโยคหลังๆ จะเริ่มมีน้ำตาคลอหน่วย และรู้สึกจุกอกพูดไม่ออกแล้วก็ตาม เพิ่งจะ6 เดือนก่อนนี้เอง ที่ปาหนันต้องสูญเสียแม่ไป เพราะอุบัติเหตุทางรถยนต์ จะว่าไปเหตุการณ์มันก็ยังคุกรุ่น เพียงแค่นึกถึงหญิงสาวก็รู้สึก เหมือนกำลังแตกสลายอีกรอบ ถึงแม้ว่าใครต่อใครจะพากันพูด ว่าปาหนันเข้มแข็งและทำใจได้ไวกว่าที่คิด เพราะหล่อนร้องไห้ในงานศพเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ซึ่งก็คือวันฌาปนกิจ แต่นั่นไม่ใช่เรื่องจริงที่ทุกคนรู้หรอก ปาหนันก็แค่ไม่อยากร้องไห้ให้ใครเห็น โดยเฉพาะต่อหน้าผู้เป็นพ่อ ที่มาร่วมงานทุกวันกับภรรยาใหม่ที่ติดสอยห้อยตามมาด้วย เนื่องจากกลัวว่าสามีจะใจอ่อน แล้วรับปาหนันไว้อุปการะให้สิ้นเปลืองเงินทอง ปาหนันไม่อยากได้ชื่อว่าเกาะเขากิน หล่อนโตพอที่จะหาเลี้ยงตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งคนอื่น เพราะแบบนั้นเธอจึงไม่รับข้อเสนอที่พ่ออาสาจะช่วยส่งเสียค่าเลี้ยงดู เพราะงานพิเศษเล็กๆน้อยๆ ที่เริ่มทำมาตั้งแต่ขึ้นมหาวิทยาลัย ก็มีรายได้เพียงพอที่จะทำให้ชีวิตนักศึกษาชั้นปีที่ 4 สิ้นสุดลงได้อย่างสวยงามโดยไม่ถูกรีไทร์ ในที่สุดปาหนันก็เรียนจบ และหางานทำได้อย่างที่พูด และหลังจากวันนี้เธอจะกลายเป็นพนักงานของ ST Production อย่างที่วาดฝันเอาไว้เสียที ดวงหน้าสวยหวานแปลกตายิ้มให้รูปภาพของแม่ ที่ละไม้คล้ายคลึงเธออย่างกับฝาแฝด หลายคนมักพูดว่าเธอได้โครงแม่มาเต็มๆ โดยเฉพาะหน้าอกอวบอูมไซส์มหึมา 38 นิ้วไม่ขาดไม่เกินนั่นเลย ปาหนันลุกขึ้นมาแต่งตัวแต่เช้าตรู่ด้วยเสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาวสุภาพเรียบร้อย วันนี้เธอสวมเสื้อกั๊กสีเทา เพื่อจงใจปกปิดรอยปลีตรงกระดุมหน้าอกทรงโตนั่นด้วย ถึงแม้ว่ามันจะทำให้ทรวดทรงของเธอดูยิ่งใหญ่กว่าเดิมก็ตาม แต่ปาหนันคิดว่ามันคงไม่แย่เท่าการสวมเสื้อเชิ้ตเพียงอย่างเดียวแน่นอน อีกอย่างวันนี้เธอก็ไม่ได้ใส่กระโปรง เพราะคิดเอาเองว่าการเริ่มงานวันแรกคือการออกนอกสถานที่ ST Production เป็นบริษัท Organize ที่เน้นความคล่องแคล่วคล่องตัวของพนักงาน เพราะฉะนั้นกางเกงรัดรูปสีดำที่เธอเลือกมา จึงน่าจะทะมัดทะแมงกว่า หญิงสาวรวบผมเป็นหางม้าง่ายๆ ปล่อยผมด้านหน้าถูกเก็บมิดชิด เพราะปาหนันไม่ชอบให้มีอะไรมาปิดบังโง่เฮงของตัวเอง ใบหน้าสวยเก๋ถูกตกแต่งนิดหน่อย ด้วยแป้งพับราคาถูกแต่คุณภาพดี กับบลัชออนสีชมพูหวาน และทาปากด้วยลิปสติกสีเดียวกัน จนทำให้ปาหนันดูดีขึ้นผิดหูผิดตา ปาหนันโชคดีที่ได้ผิวพรรณขาวนวลสวยงามมาจากพ่อ ซึ่งเป็นลูกคนจีน ทำให้โดยรวมแล้วเธอเป็นคนที่ดูดีมากคนหนึ่ง ในเอกสารที่ถูกส่งมาจาก ST Production ระบุว่าเธอควรจะไปถึงโรงแรมก่อนเที่ยง แต่นี้เพิ่งเป็นเวลา 10:30 น.ปาหนันก็มาถึงที่นัดหมายแล้ว และพอยืนเหรอหราอยู่ที่หน้าล็อบบี้ พนักงานต้อนรับของโรงแรมก็กระวีกระวาดเข้ามาให้ความช่วยเหลือทันที มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับ พอได้รับคำถามจากพนักงานหนุ่ม ปาหนันก็พูดไม่ออกบอกไม่ถูก หล่อนยืนอยู่นาน และไม่เห็นว่าสถานที่แห่งนี้จะมีการจัดงานอีเวนต์ หรือกิจกรรมใดๆเลย ปาหนันไม่เห็นแม้กระทั่งพนักงานที่ห้อยบัตรสตาฟของบริษัทด้วยซ้ำ ดิฉันมาจาก ST Production ค่ะ ไม่ทราบว่า คุณปาหนันหรือเปล่าครับ หล่อนพูดยังไม่ทันจบประโยค พนักงานก็ดันแทรกขึ้นมาก่อน แถมข้อความนั้นก็ราวกับว่าถูกส่งมา เพื่อต้อนรับเธอโดยเฉพาะ ถึงจะนึกแปลกใจ แต่ปาหนันกลับคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ ที่ทางบริษัทจะส่งพนักงานของโรงแรมมาต้อนรับเธอ